ขั้นตอนการฉีดยา Semaglutide หรือชื่อการค้าคือโอเซมปิก สำหรับรักษาโรคเบาหวานชนิดที่ สอง ปากกาอยู่ในรูปแบบปากกาฉีดยาชนิดพร้อมใช้ ซึ่งตัวยาถูกบรรจุในด้ามปากกาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตรวจสอบสารละลายที่บรรจุในปากกา ต้องมีลักษณะใสและไม่มีสี ขั้นตอนที่ สอง การใส่เข็ม นำเข็มฉีดยาอันใหม่ขึ้นมา ดึงแถบกระดาษที่ปิดโคนเข็มออก สวมเข็มเข้ากับปากกาตรงๆ แล้วหมุนเกลียวให้แน่น จากนั้นดึงปลอกเข็มชั้นนอก และปลอกเข็มชั้นในออก ห้ามนำปลอกเข็มชั้นนอกไปทิ้ง ให้เก็บไว้ใช้ภายหลัง เพื่อสวมเข็มก่อนถอดออกจากปากกาอย่างปลอดภัย ภายหลังจากที่ฉีดยาเสร็จ ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบการไหลของสารละลาย ก่อนใช้ปากกาด้ามใหม่ทุกครั้ง ให้ตรวจสอบการไหลของสารละลาย หมุนวงแหวนตั้งขนาดยา จนสัญลักษณ์ที่ตรวจสอบการไหลตรงกับขีดบอกขนาดยา จากนั้นกดปุ่มฉีดยาค้างไว้ จนกว่าตัวเลขแสดงขนาดยากลับมาที่เลขศูนย์ สังเกตที่ปลายเข็ม หากมีหยดยาออกมาแสดงว่าพร้อมใช้งานแล้ว ขั้นตอนที่ สี่ การตั้งขนาดยา หมุนวงแหวนตั้งขนาดยา จนได้ตัวเลขแสดงขนาดยาที่ต้องการใช้ ขั้นตอนที่ ห้า การฉีดยา ทำความสะอาดผิวหนังบริเวณที่จะฉีดด้วยแอลกอฮอล์ บริเวณที่สามารถฉีดได้แก่ ต้นแขน ต้นขา หน้าท้อง และสะโพก ดึงผิวหนังบริเวณที่จะฉีดขึ้นมา แทงเข็มฉีดยา เก้าสิบ องศา ให้มั่นใจว่าสามารถมองเห็นตัวเลขแสดงขนาดยาได้ชัดเจน กดปุ่มฉีดยาค้างไว้จนตัวเลขแสดงขนาดยาปรากฏที่เลขศูนย์ ถือปากกาค้างไว้ที่ผิวหนัง นับช้าๆ หนึ่งถึงสิบ แล้วจึงถอดเข็มออกจากผิวหนัง ขั้นตอนที่ หก การถอดเข็มทิ้ง สวมปลอกเข็มชั้นนอก แล้วหมุนคลายเกลียวเพื่อถอดเข็มออกจากปากกา จากนั้นสวมปลอกปากกาให้เรียบร้อย เพื่อเก็บไว้ใช้ในครั้งถัดไป